สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแนว Anime กันนะฮะคือจะเปลี่ยนแนวเล่นนะฮะ สักหนึ่งเกมบ้างขอเปลี่ยน Anime บ้างนะคือส่วนตัวก็ชอบอยู่นะแนวอันนี้นะฮะแล้วก็เราก็อยู่ในเกม Atelier Sophie 2 นะฮะซึ่งเป็นเกม ภาคต่อจากภาคแรกนะฮะเป็นสาวนักปรุงยานะที่เราจะมาปรุงยานู่นนี่นั่นนะฮะเอาเป็นว่างั้นเราไปเริ่มมาเลยดีกว่านะฮะว่าเราจะได้ปรุงยาอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ผจญภัยในดันเจียนอะไรนู่นนี่นั่นไปแหละนะฮะ สรุปเราได้เล่นตัวละครผู้หญิงนะฮะเป็นตัวละครที่แบบ นั่นแหละนะฮะ <laughs> ว่าเล่นเกมเลยดีกว่านะฮะไป
無数の夢を見ていた。何にもない世界でたった一人。大地、空、海、欲求、願望、愛情。人の夢の中には全部が詰まっていた。ある時、ひときわ輝く夢を見た。優しくて、明るくて、とても強い。会いたい。彼女に会ってみたい。そう願わずにはいられなかった。たとえそれが許されないことだったとしても。私は夢に形を与える。彼女に会うために。
うわー、すっごい大きいね、プラフタ。
ええ、圧倒されてしまいますね、ソフィー。
でも全然元気がないみたい。プラフタが夢で見た木ってあれで合ってるの？
いえ、私が見たのはもっと。
เช่นเคยนะ ผมขอข้ามบท <laughs> ไปนะฮะ เราจะไม่ดูเรื่องบทกันนะฮะ ทุกคนนะรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมจะข้ามบทไปแล้วใช่ไหมคือ <laughs> ข้ามบทเราก็ไม่รู้เรื่องเลยฮะว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างนะฮะ คือตอนแรกเราไป2คนนะ แต่ตอนนี้เรากลับมาคนเดียวนะฮะ นี่น่าจะเป็นร้านที่เราอยู่ใช่ปะ แต่เขายังไม่สอนอะไรเราเลย หรือให้เราคุยใช่ปะ มันไม่มี quest บอกเลย คุยแค่นี้นะฮะ คุยคนนะ
あのさ。
ให้เราไปไหนอ่ะ ออกข้างนอกได้ปะ ออกไม่ได้นะฮะ <laughs> ตรงนี้เราเข้าได้ไหม ไม่ได้นะฮะ มีอยู่หน้าไปตรงนี้นะฮะ นี่
ここは一体どこなの？やっぱりエルビーラ。おかしいな。あ、ごめん。
อ๋อทุกคนฮะรู้สึก
こんな急で驚くかもしれないけど、
ว่า ที่เรา
ソフィーさんは。
สรุปไปเมื่อกี้คือ ไม่ได้ใช่เกิดเหตุการณ์อะไรนะคือเราน่าจะวาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะฮะแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็น่าจะวาร์ปไปอีกที่หนึ่งเหมือนกันแต่
ここはソフィーさんがいた世界とは違う。
มาอีกโลกหนึ่งนะฮะสรุปคือตอนแรกเราอยู่โลกหนึ่งนะฮะแต่
夢の無限世界のエルデビーゲ。
เมื่อกี้น่าจะไป
そして今いるのは
อะไรอยู่ใกล้ๆต้นไม้ ศักดิ์สิทธิ์เมื่อกี้มั้งฮะแล้วก็แบบ วาร์ปมาจากตรงนี้นะผมว่า น่าจะใช่เลยแล้วอีกคนหนึ่งน่าจะวาร์ปอีกที่หนึ่งนะฮะ
ピリカさんも
レットさんも、それに私たちが。
เอาละสรุปแล้วคือ
もしかして
เรา warp มายังอีกโลกหนึ่งนะฮะ
ねえ、
คือต่างโลกนั่นเองนะฮะ
ソフィーさんってどうやって
森の奥に大きな
大きな木に
ไปฮะก็ฟังเขาพูดไป
渦のことは。
ข้ามบทได้ไหมฮะข้ามได้นะฮะ ฟังแค่พอรู้เรื่องพอนะฮะ Request บอกไหมเขาบอก go to the dark DT ต้นไม้เหรอ tree the tree ตรงไหนวะเนี่ย ไปนี่เหรอ คือมีแมปไปเนี่ย ตรงนี้เป็นประตูอะน่าจะไปตรงนี้นะฮะ
異世界っぽくないなーって思ってる？
うん。だって
そりゃ、もともと僕たちもソフィーさんと同じ世界から来た普通。
え、そうなの？
ไปฮะข้ามบทก็อีกเหมือนเคยนะฮะ เรามาอีกลูกหนึ่งใช่ปะแล้วเราทำอะไร คือมันน่าจะมีบอกอยู่พิกัดบอกเราอยู่นะฮะว่าจะไปตรงไหนคือต่อไปเราจะไปไอ้ นู่นนะฮะ ตรงนู่นนู่นประตูสีน้ำเงินนะฮะคือเนี่ยเป็นจุด marker มันมี map ไหม ไม่รู้ฮะ มันไม่แผนที่มันมีบอกนะครับแต่ไม่รู้ว่า map มัน กดตัวไหนอ่ะ กดตัวนี้ กด LT นี่ full map นะฮะ ถ้าอยู่สีฟ้าน่าเป็นจุด quest ที่เราต้องไปนะฮะจุดที่เราต้องไป งั้นเราก็เดินตรงไปเลยอย่าเพิ่งสำรวจนู่นสำรวจนี่นะฮะ คือไปหาภารกิจแล้วก็เราเข้าไปที่ร้านนะฮะ แต่ส่วนตัวแล้วนะคือภาพกราฟิกสวยมากนะฮะเกมแนว Anime นี้ เดินมาถูกทางไหมเนี่ย คือเราเป็นนักปรุงยานะฮะแต่ทำไมเราต้องได้ไปสู้ monster นี่แหละนะฮะคือยังงงอยู่
あの木は。
ต้นไม้เมื่อตอนนั้นนะเขาบอก นี่แหละคือเป็นเหตุผลที่เราทำไม warp มาตรงนี้คือน่าเป็นเพราะต้นไม้ต้นนี้แหละนะฮะที่ทำให้เรา warp มาคือตอนแรกผมไม่ได้ดูไอ้ เนื้อเรื่องมันไงฮะ
どう？見覚え。
ข้ามมาก่อน
うん、この木だよ。私がプラフタと一緒に見たのは。プラフタ、お願い、いたら返事して。
น่าจะเรียกหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะฮะแต่เขาไม่ส่งเสียงเขาน่าจะ warp อีกสถานที่หนึ่งนะผมว่า
返事はない。
探してみよう。
そうだね。
สรุปเราต้องออกตามหาเพื่อนเรานะฮะ ไปฮะ
近くで見ると本
หาเพื่อน
当に大きいな。
คือ เราวาร์ปมาตรงนี้แล้วเพื่อนไม่รู้ว่าวาร์ปไปไหนนะฮะ น่าจะไปคนละสถานที่กัน แต่เราต้องออกตามหาเพื่อนเราเหมือนเคยนะฮะ ชื่อเราชื่อพาสต้าเหรอ พาสต้า เพื่อนเรานะชื่อพาสต้า เรานี่ชื่อโซเฟีย โซเฟียและโซฟีเนี่ย
ど
<laughs>
うわ、うるさいのが来た。え？
う？
よう、アレット。
ちょっと夢の大樹に用事があって。
なんだ、木登りでもしたかったのか。
違う！猿と比べられて。
ん？見たことない顔だな。もし。
そう、こっちに来たばかりのソフィーさん。エルビーラ様と会わ
へえ、ソフィーだったか。
ไปหาข้ามไปเรื่องนะฮะ
俺様。
สรุปคือตัวละครเราชื่อ <laughs> โซฟีนะฮะ โซฟี ชื่อแปลกๆนะฮะ พิกัดต่อไปที่เราจะไปนะฮะ แต่พวกร้านค้าพวกนี้น่าจะซื้อของไม่ได้มั้งฮะ พวก NPC ก็คุยได้เฉยๆนะฮะ คุยพอเป็นเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็ร้านค้าไม่มี มันจะมีเฉพาะร้านที่แบบเราจะซื้อเฉพาะของเรา นะฮะ แต่ตรงนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย กระโดดข้ามตรงนี้ไม่ได้ <laughs> คือต้องเดินลงไปดีๆ แบบนี้ใช่ปะ ร้านค้าซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้นะฮะ คือเราต้องไปตามเรื่องก่อน เอ้า เดี๋ยว <laughs> ประตูมันอยู่ไหนอะ ขึ้นตรงนี้ใช่ปะ มัวแต่พูดนะไม่ดูประตูเลย ไม่ดูทางไปนะฮะ
ここっていつ来ても静かだよね。
マジでなんもないからな。
なんかこういうのどかな場所に。
キルヘンベル？
うん。私の旅に出てから結構経ったけど、毎日一緒にいたのが、またモニカの
เอาละฮะ เนื้อเรื่องเราก็ดูพอหอมปากหอมคอพอนะฮะ ไปสรุปว่าตอน จะเจอนู่นนะฮะ สมาไม่ค่อยดูเนื้อเรื่องนะดูไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม แต่ถ้าดู cutscene ก็ว่าไปอย่างนะฮะ ขอไม่แวะดีกว่านะคือขอไปตามทางที่เราจะไปดีกว่าพอแวะได้ก็ยังไม่มีอะไรนะช่วงนี้คือ ยังไม่ได้ฟาร์มของฟาร์มนู่นฟาร์มนี้ได้เหมือนเคย นะฮะยังไม่รู้ว่าของนู่นนี่นั่นยังไงเดี๋ยวเรารอเขาสอนก่อนนะฮะ นี่จะเป็นกิวเหรอ
ここがプラフタのアトリエだ。
わあ、素敵なアトリエ。
あれ？
เวิร์กช็อป
でもここって
どうぞ、勝手に入ってください。
あれ？今？
ほら、早く。
あ、はい。ここがプラフタのアトリエ。でも、私のアトリエとは全然。
待たせちゃってごめんなさい。それ。
あれ？ここってプラフタのアトリエじゃ。
そうですよ。ここは錬金術師、プラフ。
あなたは？
だから、私がプラフタですが。
もしかして人違い？
うん。でもなんでなのかな？
だから、用事がな。
ถูกนะคือฟังไปฟังมาเหมือนไอ้โลกที่เราอยู่นี่ได้เป็นโลกคู่ขนานนะคือมันมีพาสต้าสองคนนะไอ้เพื่อนเราสองคน อันนี้น่าเป็นเลือกตัวละครใช่ปะ ว่าเขาอยู่ quest ไหนใส่ไหนอะไรประมาณนี้เหรอ เหยียดอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าอะไร อ๋อเขาน่าจะสอนเรานะครับว่าอันนู้นนี่นั่นอะไรยังไงนะฮะ มีใช้อาวุธชุดเกราะโล่อะไรนู่นนี่นั่นนะฮะสรุปไปดูแค่นี้พอนะฮะเดี๋ยวไปทำเองดีกว่าถึงจะรู้เรื่องนะฮะ อันนี้คือจะเป็นหน้าเดสก์ท็อปนี่ save ไปโหลดแคสรูเมนู วันนี้น่าเป็นตัว save นะฮะ สรุปผม save ไปก่อนนะฮะ แล้วก็เรื่องราวคือ รู้สึกว่าจะมีเพื่อนเราสองคนนะฮะคืนนี้น่าเป็นโลกคู่ขนานมั้งหรือจะเป็นโลกต่างมิติก็ว่าไปอย่างนะฮะเคยตัวเนี้ยมันก็ชื่อพาสต้าเหมือนกันนะชื่อเหมือนเพื่อนเราอีกคนนึงนะฮะแล้วก็ นี้ไม่ดีอาจจะมีตัวเราอีกคนหนึ่งก็ได้นะฮะมันเป็นโลกคู่ขนาน นะ <laughs> น่าจะนะตามที่ผม สันนิษฐานได้ กูตูเนี่ย อะไรเขาให้ไปอะไร ผมไม่ใช่ที่นี่มั้ง อันนี้คือหม้อปรุงยาแล้วใช่ปะโอ้โหหลากสีมากนะสีลุก
ふむ。
ไปฮะออกไปจากที่นี่กัน เขาให้เราไปที่ไหนไม่รู้นะ แต่อย่างน้อยเขาก็มีจุด mark ให้เรานะครับว่าต้องไปที่ไหน ส่วนตัวผมเลยถ้าไม่มีจุด mark พวกนี้บอกเลยว่าไปไม่เป็นจริงๆนะคือแบบ คือไปไม่ได้นะฮะคือถ้าเราคุยอย่างนี้ก็อ่านภาษาอังกฤษรู้เรื่องนี้ก็ว่าไปอย่างนะฮะนี่ผมไม่รู้เรื่องนะฮะก็ จุด marker ให้ก็แบบดีแล้วนะฮะ แต่ตรงนี้เป็นประตูเข้าได้ด้วยอ่ะ เอ้าไม่ใช่คนละที่คนละที่ ตรงนี้เหรอ เป็นร้านดอกไม้ใช่ไหมหรือร้านยาวะ แต่เราจะไม่ไปดีกว่านะฮะเดี๋ยวตามเรื่องไปก่อนช่วงแรกๆคือเราจะไม่ทำนู่นทำนี่เยอะหรอกนะฮะ ช่วงแรกคือตามเนื้อเรื่องไปนะฮะเขาจะสอนนู่นนี่นั่นให้หรอก
すっごい。見たことのない草も生えてる。ここが異世界だって実感。少しは。うん。それじゃあ、材料。
ん？
魔物？ここって魔物？ううん。
เอารู้สึกเจอ monster นะฮะว่าต้องได้สู้แน่นอน
風が気持ちいいね。なんだか懐かしい感じがするよ。
อุ้ย monster เต็มเลยฮะไอ้ รูปบน map อะนะฮะจนบน minimap นะฮะคือถ้ารูปไอ้ลงธงขาวนี่คือ monster
よし、頑張っていこ
สู้นะฮะ
おい、少し。
う。わかりました。
คือไอ้ step สู้มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น step ที่ไม่ได้สู้แบบด้วยตัวเองนะคือแบบเขาเรียกว่าเรียกท่าต่อสู้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้คือแต่เกมนี้ผมไม่รู้ คือมี attack แล้วก็น่าใช้เวทโอ้เวท
当たれ。
やったよし。
เฮ้ยตัวนี้ใช้ปืนนะฮะเราใช้อะไรเนี่ยใช้เวทเหรอ RT คืออะไร
うわー、ほんと落ち着いて、アレク。
อะไรอะ skill เมนูเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องสอนอ๋อคือเลือก skill ก็จะเป็น skill นะฮะ มี attack กับ skill เราใช้เวทใช่ไหมเนี่ย
やらせないよ。これで。
อ๋อเพิ่ม defense เพิ่มป้องกันนะฮะ บล็อกเหรอ มีบล็อกการโจมตีด้วยนะฮะ อุ้ย-9นะไอ้นี่
そういう。
บล็อกยัง-9เขาบอกอะไร item เหรอ ใช้ item ข้ามไปเลย
これを使
โอ้ยเทมระเบิดนะฮะ
やったね、勝ったよ。
เรียบร้อยนะฮะเป็นการสอนสู้ที่แบบ อลังการมาก แล้วก็ได้ของมานะฮะได้อะไรไม่รู้
いや。
ไปฮะไอ้ตรงนี้เราไม่ดูหรอก เฮ้ย monster ให้สู้เพียบเลยนะฮะสู้ตัวนี้ไหมเดี๋ยวลองตัวนี้ก่อน ตัวมีเขา เดี๋ยว test step สู้นะฮะว่าสู้แบบไหนได้บ้าง อยากรู้ว่าเราใส่ในตอนนั้นแหละ50ล่วงไหมไม่ล่วงนะฮะ50อุ้ย วิวเยอะจัง ตัวละครเราวิวไหนบ้างวะเนี่ย
当たれ。
เฮ้ยพวกนี้ก็ตีแรงเหมือนกันนะฮะ มี skill อื่นไหมอ่ะ มี item อันนี้มีหนีด้วยแล้วก็บล็อก skill attack เฮ้ย skill นะฮะอ๋อมันมีแบบ skill โจมตีกับไม่โจมตีด้วยนะฮะอันนี้ใช้ mana
それそれそれ。くらって。
อุ้ยโคตรโหดนะฮะเป็น skill หมู่นะเมื่อกี้เดี๋ยวลอง skill นี้ดิ นี่น้ำแข็งนะฮะ อันตัวไหนที่ใช้ mana เยอะนั่นแหละนะคือ เขาเรียกว่าอะไร
ちょっと寒いぜ。
attack สูงสุดนะฮะ
くらえ。
อย่างโหด
やったね、イエーイ。
เรียบร้อยฮะ ไปของพวกนี้นั่นเยอะแยะเลย ของพวกนี้น่าจะไป craft แล้วทำมันนู่นทำนี่ได้นะฮะ ทุกคนนะรู้สึกว่าเขาจะให้เราหาของนะจากไอ้พุ่มไม้ตรงนี้นะ ตอนแรกผมว่ากลับบ้านนะไม่รู้ว่าเขาว่าทำไม
これって素材だよな。
ใช่ไหมอ่ะ เนี่ยเป็นรูปไอ้ธงขาวอ่ะ อ๋อแต่ธงไม่หาย
植物は生き物だからね。丁寧に。
เฮ้ยเดี๋ยว คือเอาหาจากก้อนหินนะฮะตอนแรก
必要。
はい、
คือเราน่าจะมาหาวัตถุดิบนะฮะ
手伝ってくれてありがとうございます。それじゃあ。
สิก็กลับบ้านใช่ปะเนี่ย
ただいま。必要な素材。
お疲れ様です。
うん、それ、どれにしようかな。
เรียบร้อยฮะได้รับปรุงยา เมื่อกี้เราน่าจะไปเอาอะไรสักอย่างนะฮะจากไอ้ ก้อนหินเมื่อกี้นะตอนแรกผม ไปตีต้นไม้แล้วมัน ไม่ได้อะไรนะฮะ คือไปเก็บจากก้อนหิน โอ้ก้อนหิน ไอ้บุ้มเหรอ น้ำแข็งนะก้อนหินน้ำแข็ง ก็ให้ผสมยา เฮ้ยเราผสมอะไรเนี่ย โอ้นี่ไอ้ตรงหม้อผสมนี่คือน่าจะเป็นผสมคาบอาวุธหรือคาบดูนี่นั่นไปนะฮะ ถ้ามีของครบเราก็มาทำเป็นปรุงยาได้นะฮะ นี่ทำเป็นอาวุธได้เอ้ย เพิ่มอะไรดีเอา SP
こんな感じかな。
เฮ้ยมันเพิ่มได้3อันเลยหรือ
一気に仕上げるよ。
เรียบร้อยฮะ ปรุงยาฮะ
できた。
เรียบร้อยอะคัมภีร์ไบเบิลไม่ใช่ <laughs> เป็นผ้านะฮะ
すごいのできちゃった。
เป็นผ้าระดับ C เลย ระดับล่างสุดเลย
ソフィーさん、完成したの？
うん、なんとかね。はい、できたよ、プラフタ。
なあ。
なんか険しい。
うん、いえ、と品質に、けど。
そういえば。
うん。はあ、先ほど疑っ。
そんな。
เรียบร้อยฮะการปรุงยาของเราก็เสร็จสิ้นแต่นี่อะไรเนี่ย อยู่ไอเทมอะไร อะไรอ่ะ ไม่ได้สนใจฮะได้ไปแล้ว เดี๋ยวให้เราไปไหนเนี่ย มาร้านค้าเหรอ เอ้ยน่าเป็นร้านค้านะ ทุกคนฮะตรงนี้มัน เรียกเป็นอะไรอะคาเฟ่วะใช่ปะ หรือจะเรียกเป็นกิลดีฮะ ตรงนี้มีรูปด้วย ถ้ามันมีที่รับเหมือนเมื่อกี้ผมจะเห็นที่รับ quest ด้วยนะ ตอนเข้ามานะฮะ เห็นมีคนหนึ่งมันยืนดู quest อะตรงไหนอะ โอ้นี่ ใช่กระดาษรับ quest ไหม เหมือนนะฮะนี่ หรืออาจจะเป็นกิลก็ได้นะผมว่ามันมี quest คุยเหรอ
どんな依頼があるかな。
ใช่ด้วยนะฮะ คือ quest คือไม่ใช่ไปปราบ monster นะ แต่บางทีจะมีเหมือนกันละมั้งนะฮะ แต่นี้คือ quest ที่เราคือไปหาคือเราเป็นนักปรุงยาฮะก็ต้องไปหาวัตถุดิบนะฮะ
どんな依頼？
ไม่ใช่ไปล่า monster แต่บางทีอาจจะมีนะฮะแบบวัตถุดิบต้องใช้ มันจะอยู่กับ monster ไง ให้เราไปเอาปีกนกอ่ะขนนกนะฮะ
これならきっと。
ソフィーちゃん。
ไปฮะรับ quest แล้วก็ไปต่อ ไปลองฟังเขาพูดนะเราไปเลย <laughs> ไปฮะ quest แรกของเรานะฮะไปคนเดียวไหม อยากไปคนเดียวอ่ะนะฮะ ไปที่ไหนเอ่ยไปประตูเหนือนะฮะ ไปทางทิศเหนือไปฮะเดินไป step เราก็เดินไปนี่แหละไม่มีมาคีหรอกนะฮะ เดี๋ยวผมเห็นอะไรฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแถวนี้ อะไรอะ
やった、燃料。やば、
กระดาษวะ
手についちゃった。
กระดาษ
早く拭かなきゃ。
เดี๋ยวได้เลยเฉยๆมึงจะร้องอะไรขนาดนั้นนะ ช่างเถอะไปฮะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บฟังทำให้เจอ
いた、あいつだよ。
待ってください。むやみに突っ込むの。せっかく3人で来ているんだから、
นะฮะของบางชิ้นมันต้องหาจาก monster นะฮะส่วนมากจะเอาจาก
ここは連携。
monster แหละของแบบ rare ๆนะฮะนี่รับ
連携か。うん。
quest มาอย่างงี้
それじゃあ
ไปฮะลุย
力を。あれ、もしかして私狙う。
任せ。
เฮ้ยจะบอกนะมี skill แบบ combo ด้วยนะฮะ support guard เหรอ
仕方ないですね。
โอ้แบบ สามารถกันให้กันได้นะฮะ
問題あり、
じゃあ
賛成。
บล็อก กันให้กันได้เลยปะเนี่ยLV อะไรอ่ะ โอ้
ソフィーさん、後ろは任せて。
เฮ้ย แบบ combo ด้วยฮะ
すごく痛いよ。どうだ、ちょっと痛いよ。さあ、うん、楽勝楽勝。
อ้าวจบฮะ เรียบร้อย ได้ขนออกมาแล้วนะฮะ
すごいすごい。
ภารกิจเคลียร์ เอาเดี๋ยว ให้ดู quest ไปดู quest ดูตรงเดียวกันเนี่ย อ๋อ รู้สึกว่าจะเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็กลับกิว ได้เดินทางกลับกิวมากกว่านะฮะคือสู้เสร็จแล้วได้คนลงมาเสร็จก็กลับ สรุปว่าทุกคนนะผมก็ได้มา
どんな依頼があるかな。
กิวเรียบร้อยนะก็มาจบ quest กับเขา
この依頼を報告。
เรียบร้อยฮะได้ตังค์มาอีก500
あ、
แล้วก็ไม่มี quest อีกเลยนะฮะหมด quest แล้ว
はい。
ソフィーさんたちが手伝ってくれたおかげだ。
依頼をこなしている間に。
ふふん。情報収。
はい。ソフィーさんにもわかるよ。
さすがにどうその代わりにこの。
地図の。
それって結構この世界は少しずつ。だから。
เอาละทุกคนนะภารกิจแรกของเราก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะฮะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคือภารกิจแรก quest แรกนะฮะ แล้วก็ จนมืดนะฮะ <laughs> คือไปตอนกลางวันกับตอนเช้านะเอ้ยกับตอนมืด นะฮะ เอาละทุกคนนะหลังจากที่เราได้มายังโลกต่างมิติหรืออาจผมจะคิดไปเองก็ได้นะว่า เราได้ว้าไปยังโลกต่างมิตินะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช่ไหม แต่ดูจากรูปทรงแล้วน่าจะใช่นะเราน่าจะมาจากโลกต่างมิติเพราะมีไอตัวละครที่ชื่อพาสต้านั่นอีกคนหนึ่งนะฮะ
さーて、
น่าเป็นโลกคู่ขนานมากกว่า
帰ったら何を作ろうかな。
นะฮะสรุปก็เป็นโลกอะไรก็ช่างนะแต่เรามาอย่างอีกโลกหนึ่งแล้วนั่นแหละนะก็วันนี้ก็ได้มา ทำ quest แล้วก็ปรุงยานะฮะ quest ไป ตามล่าหาขนนกนะฮะขนนกอินทรีเมื่อกี้นั่นแหละนะก็สรุปก็ จบ quest ไปด้วยดีนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ